เฮ็ดที่แบบแนวหน้า
ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องปายอินดี้ Channel ครับ ครับเมื่อนี้พามาเบิ่งโค้งใหม่ครับใหม่ล่าสุดครับ เป็นตัวบังโคลนใหม่ครับตัวนี้เป็นบังโคลนปีกนกครับ นี่ครับ เพิ่งเอาลงมาเลยครับนี่ พอดีมีโอกาสในวิวครับกลับมาเอาพร้อมนะครับตัวนี้ครับมาเอา ตัวใหม่ล่าสุดเป็นปีกนกครับ แต่ไม่รู้ว่าเอิญปีกหยังแต่ว่าผมเอิญเป็นบังโคลนปีกนกครับเขาว่าเอิญ ผมก็เลือกบ่ ตัวนี้เป็น141ครับตัวนี้ สีน้ำเงินครับเดี๋ยวให้เบิ้งอันนี้คือให้เบิ้ง ภาพรวมก่อนครับ ครับเดี๋ยวเบิ้งภาพรวมก่อน ครับ ถามว่าแตกต่างจากหมองเก่าบ่กะ บ่มีหม่องใดแตกต่างครับหมายถึงว่าพวกโค้งนะครับแต่ว่าแตกต่างอยู่หม่องเดียวคือบังโคลนครับ บังโคลน เนี่ยครับ ที่แตกต่างครับตัวนี้ พอเขาเห็นมันยึดบังโคลนครับตัวนี้ ทางหน้าที่แตกต่าง ครับนี่บังโคลน เนี่ยบังโคลนครับเป็นบังโคลนครับเขาห่อหุ้มเบิดเลยครับนี่ ห่อหุ้มเต็มครับ นี่ครับ เขาห่อเต็มเบิดเลย ห่อเต็มเบิด การใช้งานกะบ่รู้ครับว่าสิดีประมาณใด สิดีหรือบ่ดีสู่ตัวเก่าตัวใหม่บ่ครับ แนวอื่นก็ปกติเบิดครับ วิ่งหลัง มันมาเจแต่จะเป็นบ่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นเก้าหรือยังเป็นแปดคือเก่าครับวิ่งหลังแต่ได้ยินว่าตัวนี้เขาเป็นเก้ามาวิ่งหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้างหลังครับบางคนข้างหลัง เขาเอาปาดมาให้แล้ว ครับ รูปลักษณ์หมองอื่นครับก็ แต่ปกติบ่ครับแต่บ่มีหยัง เปลี่ยนแปลงครับ ตัวนี้ ล้อใบหกคือเอาครับล้อ ตัวนี้เป็นล้อใบหกครับ นี่ครับ ก็ เบิ่งภาพรวมนะครับเพื่อผู้ใดแบบสนใจครับเพื่อหรือยังอยากมองอยู่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายมุมเบิ่งครับ มุม เพื่อแบบว่ามีคนสนใจ เนี่ยครับ อันนี้คือแบบประมาณมุมล่างครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณเบิ้งเนี่ยครับเบิ้ง อันนี้เบิ้งทั้งข้างครับเบิ้งทั้งข้าง เดี๋ยวผมเปรียบเทียบเบิ้งครับบางคนแบบใหม่กับแบบเก่าอันนี้คือแบบเก่าครับนี่ครับ แบบเก่าแต่ตัวนี้เป็นตัว16ครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ ครับผมตัวนี้ นี่ครับอันนี้แบบเก่า ก็น่าจะต้องกลับไปเบิ้งเอาครับว่ามักแบบใด นะครับ ครับตัวนี้ แต่ถามว่าเคยใส่บ่ถามว่าดีก็ดีครับผมก็กันพ่นได้ขี้ตมแบบ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่รู้ตัวนี้สิกันได้ประมาณใดครับก็บ่รู้ว่าเวลาเราใช้งาน ไปครับขี้ตมมา ก็บ่รู้ว่าเวลาเราใช้งานครับ ว่าขี้ตมมามันสิเด่นขึ้นมาพาดตัวนี้บ่ จังซี่นะครับมันสิขึ้นมาตัวนี้บ่ประมาณนี้ครับ แต่จากผมว่าก็สวยครับทรงสวยแต่ ก็ถือว่าตอบโจทย์ อีกแบบหนึ่งครับ ครับ
อีกเครื่องรับประกัน3 ปี
ครับผมเนี่ยครับ เอามาใส่เครื่องครับ155มีไดตัด เทิร์นกลับบ้านเลยครับผม
มา ช่องไม่มินซ่า
เหี้ยซองมามินซ่าฝากซ่องเซียวเอามาด้วยค่าหมดไอ้นี่ ครับแต่น้ำมันเกียร์ครับผมน้ำมันโค้ง เบอร์100เอ้ยเบอร์ 90
90 เบอร์190
เบอร์90ครับ ปกติเบอร์140แต่ว่าอันนี้เป็นรถแต่งครับผม
น้ำมันแตก
น้ำมันแต่งครับน้ำมันแต่งเลยใช้เบอร์90 ครับตัวนี้
เฮ้ยเกือบแล้ว
วิ่นหลังไปหนาเก้าหรือหนาแปดครับเย่เขาเปลี่ยนให้บ่
8ป่ะ
หน้า8อันตัวใหญ่เป็นเบอร์หน้า12อันนี้หน้า8
ครับ เพราะว่า เห็นในกลุ่มว่าตัวบางคนตัวนี้เขาเปลี่ยนวิ่นมาให้เป็นหนาเก้าสิแม่ครับ เขาบ่รู้ว่าเขาเปลี่ยนให้หรือบ่ให้เปลี่ยน
บอนะ บอทอเก่าอยู่เลย
แกะ
9นี่พอดี
แปด
แต่9ไม่ได้หรอ
ใช่เก้าเลยว่า
แต่9ได้ไหม
แปดครับ
ใส่ได้
ใช่ได้ยุ่น
บ่ดีครับบ่แนะนำ
ล้นเนาะเดี๋ยวมันเยิ้มเนาะ
ครับเยี่ยมแล้วก็อืด
ที่จริงเขาให้ใส่แค่7 ลิตรนะ
แปดแปดแล้วแปด
แต่ เออ แต่ว่าไอ้นี่มันอันนี้ไง
โอ้จุกอันนี้เป็นเหล็กเลย ตอนแรกเป็นยาง อ๋อคว่ำมาเลย
โอ้โห โอ้โห ครับมีไดสตาร์ทครับผม
ใส่แค่มันยึดตัว ไม่เสีย แต่ที่ ไม่ค่อยเสีย
เนี่ยครับ105มีไดสตาร์ท
ว่าแม่นตาตรงที่ซอยเสียเบิดหัวละห้าเท่านั้น
ตัวนึงมันยังอยู่พอใจ
เดี๋ยวเขาซอยเสีย
ตัวนั้นมันตัวเก่าเขามีตัวอะไร
อันนี้ยังครับนี่
อันนี้เขาตัดตัวมีตัวเสียมัน
หน้าจอยัง
ไอ
ตัดมาตัวนึงกับ
บอกชั่วโมงการทำงานป่ะ
ที่ตัวนึงยาวตัว ตัวนั้นมันเป็นเก่า
อ๋อ 6 ชั่วโมง
จำไม่ช่วยกันตัว
บอกชั่วโมงการทำงาน
เนี่ยครับของแถมครับ หมวกเสีย ผายี่นาครับผมตัวนี้ของแถม แตกต่างบ่ครับกับบ่แตกต่าง
ไปกันเอาขนม
เพิ่มเติมที่มีไดตาครับตัวนี้
ขนม
นะครับเพิ่มเติม
ประหยัดไฟ
ฮะ
ประหยัดไฟ
ยังก็
ประหยัดไฟ จ่ายไฟหมด ประหยัดพลังงาน มันมีสติกเกอร์45น้องออกมา
แม่นมั้ง
สติกเกอร์ เครื่องนี้เป็นวิ่งหลังถนน
ได้เหรอไม่เป็นไร
ครับผมยกเครื่องใส่แล้ว โอ้ขอท่าขอท่า
เอาสีมา
เงียบ โอ้เต็มคือเรือป่ะนี่ พี่น้อง อันนี้แกบ่ได้ใส่เลยนะครับแกใส่กับบ้านซื่อๆเดี๋ยวฮอดบ้านแกก็สิได้ยกลงใส่เป็นรถลากครับผมตัวนี้เครื่องลาก
แต่เป็นคนที่สมคือเขากันเลยนะ
แม่นครับ
แต่เป็นคนที่สมคือเขากันเลย
เดตาม
เป็นไรเราไม่เหมือนขนมชั้นเลยคนละสีสีสี
<laughs> แบบบ่มีหยังเพิ่มเติมครับ
เหลืองบ้างส้มบ้าง
ทั้งหลังก็
มาไม่ทัน
ปกติไปครับทั้งหลัง นี่ครับ เอ๊ะ
ได้มาสี่ขั้นย่างสองขั้น
อ๋อได้มาแค่สี่คันเองเหรอ
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวบางคนเตรียมสี่ตัวธรรมดาสี่ครับ
ได้สีส้มมากี่คันตัวนี้ สอง
ครับ
เขากำลังเครื่องมาให้เลย
นี่ครับ
เราทำไม่ทันเลยเนาะ
แล้วก็บางคนตัวรุ่นเก่ากับสอง
อันนี้ที่จะจิ้มนี่นะพี่สตาร์ทนี่ใช่ปะ
น่าจะเป็นอะไรหม้อแบบเข้าสวิตช์ตัด
ครับครับ ผมคิดว่าน่าจะจิ้มสตาร์ทเนี่ยอันนี้เข้าแบบ
เข้าแบบ นี่ มันมีพวกแบบ เขา นี่คือกาว แล้ว นี่น่าไปที่สกัด
ครับ
กุญแจสกัดอ่ะ
เดี๋ยวให้ร้านไดโมนั่นให้
เอาเรียบร้อยครับเบ็ด
ขันแล้วป่ะพี่
เบ็ดกันในเบ็ด
พี่ไม่ขันสักหน่อยวะ
ขันในนั้นเลย ขันในนั้นเลยขันทั้งล่างนะขันไปในนั้นเลย
อย่าเด้อเลียนไปหัวรุดเด้อครับ
มันเขย่าเลยรถตกหลุมกุ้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 ม
<laughs>
เดี๋ยวขอกล่องครับ
ไล่ฝางครับไล่ฝาง
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวฝากอีกหน่อยครับ ฝากเบิ้งโค้งครับผมโค้งตัว16เพื่อผู้ใดสนใจแบบ อยากไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัว16ครับผมตัวใหญ่ เพื่อผู้ใดยังเล่งยังเบิ้งอยู่นะครับ เพื่อจะตัดสินใจบ่ได้ครับผมว่าเสี่ยวตัว141หรือ16ดีครับผม ไปเบิ้งครับไปเบิ้งชุดเกียร์ ครับ โค้งครับมันแตกต่างกันแบบใดครับ ถ้าให้ผมบอกครับเอิกตัวนี้ใหญ่กว่ายาวกว่า หางยาวกว่าครับผม ล้อบางคนน่าจะซ้ำกันเพราะล้อเป็นวง30ใบหาครับตัวนี้ เนี่ยครับ
ใช่
ล้อเป็นวง30ใบหาครับ
ตอนนี้
แต่ว่าพวกโค้งนี่ใหญ่ครับใหญ่เบิดเลยครับนี่
เฮ็ดเอา
เนี่ยครับ ชุดนี้ก็ใหญ่เบิดครับผมกับวิน เพราะมันเป็นเฟี้ยงใหญ่วินก็ต้องใหญ่อยู่แล้วครับวินหลัง ครับผม ครับก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมกับผู้ใดเบิ้งครับก็ ขอบคุณนะครับที่เบิ้งแล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมเอาคืนแล้วครับกลับบ้าน <laughs> ไทยเนาะ
ตั้งรับไหมตั้งไว้ยังไง ไว้
ครับ วันนี้คือภาพร่วมครับภาพร่วม
ดูตู้เล็ก
ภาพร่วมครับอันนี้คือให้เบิ้งครับ อันนี้คือมุมขางครับผมผู้ใด สงสัยว่าเวลาถ่ายขางงามบ่งามครับให้เบิ้งครับ เนี่ยครับ ภาพร่วม เอาคืนแล้ว
ไหลนะ ตั้งไป หนาวข้างหลังครับผมเลยครับ
เฮ้ยใคร โอ้ควายไทยหักเลยวะ โอ้หนักอยู่ดิ ครับผมขึ้นแล้วครับ
ได้หน้าผิดค่ะ
ขึ้นที่เรียบล่างครับ
มากเลย